อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน
โอ้ยวันนี้ขายดีจริงๆกว่าจะได้พัก
ดูดิ ไม่เห็นติดต่อมาเลย
แหม่นางลี่นี่แกเป็นคนดีกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ยแหมเอาน้ำมาให้กินด้วยเจ้า
อีนะกินได้ไงอ่ะนี่น้ำในชักโครกนะนะ
ไป
นี่นางลี่ จะแกล้งฉันขนาดนี้เลยเหรอ
โอ๊ยนะหยอกเล่นนี่น้ำปกตินั่นแหละนี่นะสมองแยกไม่ออกเลยว่าไหนคือน้ำปกติ
เออใช่
ลองกินใหม่ทีดิ
เอางี้ฉันยอมให้แกด่านะเว้ย แต่ว่าแกต้องเป็นพยานให้ฉันนะ
พยานอะไรนะ
อ้าวก็น้องเอิร์ธนะยืมเงินฉันไป 5,000 แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะบอกนางปุ๊กว่าน้องเอิร์ธนะยืมเงินฉันไป 6,000 ฉันจะกักไว้1,000กินหนม
กินหนมหรือกินนม
หนม
คิดก่อนนะ ได้นะแต่ว่าลี่ขอค่าปิดปาก500
โอเค
เดียว
ไหนๆฉันก็ได้ยินด้วยฉันก็ขอ500เหมือนกันนะ
โอเค ได้คนละ500ฉันก็ไม่เหลืออะไรเลย ว้าย จะบ้าเหรอไม่โอเค
โอเคแล้ว
ฉันทำไปแล้วได้อะไร
ก็
ไม่
ได้เพื่อนไงได้เพื่อน
ไม่โอเค
เอา
อะไรเนี่ย
โอ้นิดๆหน่อยๆ
ใครโทรมาไม่ขึ้นชื่อด้วย สวัสดีครับ
นะครับผมเอง
อ้าวน้องเอิร์ธ
ครับ
แล้วนี่เอาเบอร์ใครโทรมาอีกเนี่ย
นะครับคือเมื่อกี้เงินผมไม่พอนะครับน้าช่วยโอนมาอีกสัก20,000ได้ไหมครับ
ฮะ20,000
ครับ
นี่น้องเอิร์ธเอาไปซื้ออะไรทำไมมันแพงจัง
ผมจะไปจ่ายค่าทีวีนะครับนะ
โอ้โห เดี๋ยวนี่ทีวีกี่นิ้วเนี่ยฮะมันตั้ง20,000เนี่ย
5 นิ้วครับ
5 นิ้ว นี่ทีวีบ้าอะไรจอแค่5 นิ้ว
5 นิ้วผมนี่ไปผลักทีวีเขาล้มนะครับนะ ตังค์ผมไม่พอจ่ายครับนะพอจะยืมใครไหมผมก่อนได้ไหมครับคือเขาจะเอาเรื่องผมนะครับนะถ้าผมไม่จ่ายเขาเนี่ยเขาไม่ยอมแน่ๆเลยครับเขาไม่ยอมให้ผมไปจากร้านแน่ๆเลย
ตายแล้วน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธอยู่ตรงไหนบอกน้าเดี๋ยวนี้ให้น้าไปช่วยไหม
ไม่ต้องมาครับนะคือโอนเงินมาก็พอครับ เฮียอย่าไม่ปิดประตูนะครับญาติผมกำลังจะโอนตังแล้วครับ นะครับน้ารีบโอนตังมาได้ไหมครับผมจะโดนขังแล้วเขาจะซ้อมผมด้วยครับ
ตายแล้วถึงขั้นซ้อมกันเลยเหรอเนี่ยโอ้ยแต่เด่นเอาไงดีแย่แล้วตายแต่โอนให้น้องเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆเข้าสิแกก็
เดี๋ยวน้องเอิร์ธ เลขบัญชีน้องเอิร์ธเลขอะไรอะ
อย่าเพิ่งโอน
ทำไมอะ
อะไรเยี่ยว
แล้วถ้าเกิดว่านั่นพี่โอ๊ตเดินขังแล้วนี่ใครอะ
ไหน
ทำอะไรกันอยู่ครับ
เฮ้ย
น้องเอิร์ธ
ครับ
ตกใจ
ตกใจอะไร
ขออนุญาตจับตัวหน่อยนะนี่น้องเอิร์ธตัวจริงเหรอเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมลูก
ตัวจริงนะสิ
ก็คุณเอิร์ธอะสิ
ครับ
ทำไม คิดว่าคิงคองหลุดจากพาต้าเหรอ
ว้าย มากึกมากักกันก็ตบปาก
เดี๋ยวลูกนี่น้องเอิร์ธ
ครับ
และ ไอ้นั่นที่โทรมา อะไรล่ะคือใคร
น้าโอนเงินมาหรือยังครับ ช่วยผมด้วยนะครับน้าแค่20,000เองเดี๋ยวนะ
เสียงน้องเอิร์ธเลยอะ
คุณเป็นใคร ก็ผมเอิร์ธไง เอิร์ธไหนผมนี่เอิร์ธตัวจริงผมนี่เอิร์ธตัวจริงที่สุด
อะไรอ่ะ นี่ก็เอิร์ธนั่นก็เอิร์ธมันยังไงน้ำมึนไปหมดแล้ว
นี่พี่คิดอะไรอยู่ของพี่เนี่ย ผมรู้นะว่าพี่อยากให้คุณจ๊อบเนี่ยมานอนที่บ้านเนี่ยเพราะพี่หวังงานหวังเงินจากเขาเนี่ย แต่พี่คิดถึงหัวใจความรู้สึกผมบ้างไหม สิ่งที่ผมเสียไปมันคุ้มเหรอพี่
โอ้บักซานใจเย็นก่อนนะอย่าขึ้นหลายอย่าขึ้นหลายอย่าขึ้นหลาย นี่ จังไหนคอยกับอายเจ้า คอยเนี่ยปกป้องเจ้าตลอดอยู่แล้วแมนบอ
หมอแมน
แมนยังไง
นี่พี่จำไม่ได้หรอว่าใครเนี่ยทำให้ผมต้องโชว์ไข่ให้คนเป็นแสนคนเห็น แล้วใครเนี่ยหลอกผมมาถ่ายโฆษณากางเกงใน แล้วก็ใครเนี่ยที่ทิ้งให้ผมในโดยคุณจ๊อบลวนลามที่สวนในหมู่บ้านเนี่ยใคร
คอยนี่ละ
โอ้ย
เฮ้ยแต่เรื่องมันผ่านมาแล้วเว้ยไอ้ซันปล่อยให้มันผ่านไป แต่ครั้งนี้ฉันรับประกันเลยนะ ว่าฉันจะดูแลแกอย่างดี นี่เห็นไหมเมื่อเช้าเนี่ยคุณจ๊อบก็มาคุยงานที่บ้าน เขาก็ทำอะไรแกไม่ได้แถมยังมีไอ้เอิร์ธมีเชอมาคอยกันท่าให้อีก ครั้งนี้เนี่ยเขาทำอะไรแกไม่ได้หรอก
เมื่อเช้าโชคดีพี่ที่พวกพี่กลับมาก่อนไง ลองคิดดูถ้าพวกพี่กลับมาไม่ทันนะ และอีกอย่างนะขณะพวกพี่ยืนอยู่นี่นะ ไอ้คุณจ๊อบนี่ยังทำตัวคืนใส่ผมเลยน้องซัน อยากให้พี่ลูบอีกไหมนวดอีกไหม
<laughs> ไม่กืดเลยล่ะ
ไม่ตลกนะพี่
เอานี่ต่างคนต่างอยู่ เขาทำอะไรแกไม่ได้แน่นอนเชื่อฉัน
ผมไม่เอาพี่ ถ้าพี่ยืนยันจะให้คุณจ๊อบอยู่นะ ผมนี่แหละไม่อยู่ผมจะไปเอง
ไอ้ซันไอ้ซันเฮ้ย
น้องซัน
อย่างวะนี่
คือพี่จะบอกว่า พี่หลับยาก จะเป็นการรบกวนไหมถ้าพี่อยากจะให้น้องซันอ่ะมาช่วยตบก้นให้พี่กล่อมนอน
รบกวนครับ รบกวนมาก
พี่ซันคะเชอปูผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะนอนได้เลย
เชอ วันนี้ พี่คงไม่ได้นอนที่นี่แล้วแหละเดี๋ยวพี่จะไปนอนโรงแรมแถวนี้เอาอ่ะ
เอ้าแล้วโปรแกรมแคมปิ้งของพวกเราอะคะ
ก็ต้องไปไว้วันหลังนะเชอเดี๋ยวไว้วันหลังค่อยมาแคมป์กันใหม่นะ คือ วันนี้พี่อยู่ที่นี่ไม่ได้จริงๆอ่ะ
แต่พี่ซันจะว่างทีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แล้วเมื่อกี้เชอเพิ่งก่อไฟเสร็จกะว่าจะชวนพี่ซันปิ้งมัชเมลโล่กินด้วยกันนะคะ คือตอนแรกเชอก็ไม่อินกับแคมปิ้งหรอกนะคะ แต่เห็นพี่ซันสนุก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเชอสนุกคนเดียวก็ได้ค่ะ
เชอแต่ ที่มันเป็นแบบนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเชอเลยนะ
เชอรู้ค่ะ ว่าพี่ซันรำคาญเขา คงจะ ไม่มีอารมณ์มาสนุกกับเชอหรอก ไม่เป็นไรค่ะ
เชอ งั้น ถ้าวันนี้พี่อยู่ที่เนี่ย เชอสัญญาได้ไหมว่า จะคอยเป็นหูเป็นตาให้พี่อะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเชอนะคะ จะเฝ้าระวังอย่างดีเลยค่ะ ถ้าเขาเข้ามาใกล้นะคะ เชอเนี่ย จะจัดการด้วย นี่ค่ะ
นี่ เธอจะเสียบเขาเลยเหรอ
เชอจะให้เขากินมาร์ชเมลโล่ค่ะ โอ้ก็ให้มันไปอืดในท้องไงคะ เอาให้ท้องเนี่ยแตกตายไปเลยค่ะ
คุณนะเชอ อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ปูที่นอนสิปูดีหรือเปล่าเดี๋ยวมันชื้นขึ้นมานอนไม่ได้นะ
แน่นอนค่ะ ดูได้เลย
โอเค เก่งมากเลยเชอเยี่ยมมากโหฝึกปูมาจากไหนเนี่ย
ประสบการณ์ค่ะ
ไปปิ้งกันเหรอ
มาค่ะ
ยืนทำไมตรงนี้
มาเลยค่ะ นั่งเลยค่ะพี่ซันเอาเก้าอี้มา
เก๋
เก๋